อตุลอุบาสก ไม่ถูกใจผู้แสดงธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภอุบาสกชื่ออตุละ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อตุละเป็นชาวสาวัตถี วันหนึ่งปรารถนาจะฟังธรรม จึงพาบริวารเข้าไปยังสำนักพระเรวตะเถระ แต่พระเถระไม่กล่าวอะไรเลย เพราะท่านเป็นผู้ยินดีในการหลีกเร้น เขาโกรธจึงลุกขึ้น แล้วไปยังสำนักพระสารีบุตร พระสารีบุตรแสดงอภิธรรมอย่างมากมาย ซึ่งล้วนละเอียดลึกซึ้งยิ่งนัก อตุละกำหนดอภิธรรมไม่ได้จึงโกรธ แล้วเข้าไปยังสำนักพระอานนท์เถระ พระอานนท์แสดงธรรมแต่น้อยๆให้เข้าใจ แม้กระนั้นพวกเขายังโกรธว่าแสดงธรรมน้อยนัก จึงเข้าไปยังสำนักพระศาสดา พระศาสดาทรงทราบความที่เขาไปหาพระเถระทั้งหลาย จึงตรัสว่า การนินทาและสรรเสริญนั้นเป็นของเก่ามีมานาน ชนทั้งหลายย่อมนินทาทั้งผู้นิ่ง ทั้งคนพูดมาก และคนพูดน้อย ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก การนินทาและสรรเสริญของคนพาลไม่เป็นประมาณ แต่การติเตียนและสรรเสริญของบัณฑิตนั้นควรใส่ใจ